สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนจ้าสำหรับวันนี้มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ กับช่อง บี เอ็ม Channel ค่ะ
ครับ
มื้อนี้พาพี่พน้องมากินตำบักทั่วค่ะพี่น้องตำบักทั่วกับปิ้งตับ
อืม กับแคบหมู
แคบหมู มากับ มากับพ่อใหญ่ยันค่ะพี่น้องเอาวันนี้เจ้าคือกินก่อนข่อย
กรอบดี อืม ขออนุญาตจะกินก่อน
<laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า
ก่อนไปเหตุการณ์เหตุงานเนาะครับพี่น้อง
มาค่ะพี่น้อง อืมผักติ๋วผมเด้อมื้อนี้นะมื้อนี้
มีแต่ผักน่ะ ผักมาเป็นสวนเลย
สะออนผักค่ะผักหลายค่ะพี่น้อง
ครับ
หาหม้องไว้ก่อน
อืมมันนี้ขอกินก่อน
เอ้า
ประเดิม
สร้างว่า
อืม คำแรกแห่งมา
อืมบ่ได้กินเฮิงแล้วตำบักถั่วบักถั่วบ่ค่อยมีโอ้อืมปิ้งตับ อืม อืมแซ่บ
พริกโดด เป็นไง
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
กินข้าวแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับ
มันข้าวเช้า
อืม
พูดหน่อย
ผักติ๋วยางงามแซ่บบ่
อืมถามเหมือนเพิ่นตำเลย
อืม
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 ลีโอเฮากลางโคก
ฝนสิตกบ่เห็นค่ะเต็นท์ออกกลางวัน
อืมใบมะกอก
อืมก้อยกุ้งเด้อเนาะ
กินกับก้อยกุ้งแซ่บ เออแซ่บเหมือนกัน
อืมหอมหอม หอมใบมะกอกนะ
อืม พอดีกิน
อืม หอม อืม เปรี้ยวๆหวานๆพี่น้อง อืม ลืมผักอีตู่ เข้ากันได้กินกับตำถั่ว
ผักอะไรนะ
ผักคุณตู่ ผักพ่อใหญ่ตู่
อยู่พรรคไหน
<laughs> ผักอีตู่
ค่อยอยู่พรรคเกษตร อืม บ่ได้กินเทิงเลยตำบักถั่ว
อืม
แซ่บคือเก่า
มันหาก็ออกค่ะ
อืมอืม หืม
อืม
แซ่บ
ช่วงนี้พ่อใหญ่ยันกินข้าวนำคุมื้อ
จอดวิวดีก็ว่าโลด <laughs> หลงเจ้าของเด้อข้อยของแซ่บเด้อ
อืม อืม
อืมแซ่บอืม
บักพริกด้วยน่ะ
ยัดใส่ยัดใส่อยากอิ่มละบาดนะ
อืม
เอาสิไปหาเห็ดเผิ้งมาสู่พี่สู่น้อง เบิ่งหม้องใดได้แหน่ ป่าเห็ดเผิ้งแถวมุกดาหารอยู่ไสมีน้อ
ฝนมันมาตกต่อเนื่อง บ่อยากออก
ถ้าแม่นอยู่หนองคายได้กินแล้วไปเนาะ
ท้องร้อง <laughs>
กินข้าวอยู่กับท้องร้องโพดโพ <laughs>
งงร่างกายคือกัน มันเป็นไปเองอะ
คำเขาเริ่มน้อยลงน้อยลง
<laughs> เริ่มอิ่ม อืม ผักอีตู่ ผักอีตู่
ผักก็คือ
ผักกะไซ <coughs>
ผักหลายโพด
ว่าบ่มีผักย่างเลาะเก็บ แถวเรือน บ่
อื้อหือ ตำบักถั่วกับปิ้งตับเข้ากันคักขนาดเนาะ แคบหมู
อืม มือรุดหันเดดข้างก่อยเนาะ
สับศอกกันเลย เมี่ยงผัก
อืมแม่ก็มักเมี่ยงผักอีเลิศโอ้ยผักอีตู่อีเลิศมาไสน้อบัดนี้ แซ่บ หอมเข้ากัน พู้นน่ะ
อื้อหือ
อืม ตอนปลาแดกอื้อหือ
เต็มขาเขาเบิด
เสิร์ฟให้ อืม
แซ่บขนาด
มะเขือกกเดียว <laughs>
ลูกไผ่เก็บ
เอา
เรียบ
ยามาจวด
หญ้า
<laughs>
หญ้าบ่ทันจักเทื่อ
เมื่อกี้เก็บอยู่ยายมาจวดอยู่ เฮ็ดหยังยายบอกเขาก็ตกใจบักแฮงเลย โอ้ยเขาเหนื่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ เหนื่อยใส่ขาผู้ขาพร้อม
แขนผม โอเค
กินหยังกินหยังก็เกลี้ยงตับกินหยังก็เกลี้ยงตับ
แซ่บกินข้าวสองคน ลูกไปโรงเรียนไปแล้ว
กินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่ยั้งเขาเจ้าว่า
อืม
แม่นบ่ล่ะฮะ
อืม ยังอยู่
ครับ พี่น้องบัดนี้ พอหอมปากหอมคอตำบักถั่วแซ่บแซ่บแซ่บคือเก่า
กินข้าวเช้านำกันคือเก่า
ครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง บี เอ็ม Channel นี่เด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆกันไปนะครับ กับ เพจ บี เอ็ม Channel แล้วก็ YouTube TikTok คลิปเรียวคลิปช็อตมีซุหม้องพี่น้อง
แม่นค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขามาคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเรานะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ